คลายความสงสัยทำไมแบมแบม GOT เซเว่น เปิดเผยเหตุผลที่เรียกลิซ่า BLACKPINK ว่านูน่าหรือพี่สาว สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Star NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มแบมแบมและสาวลิซ่าหนุ่มสาวคนไทยค่ะที่ทั้งสองเป็นศิลปินไอดอลจากประเทศเกาหลีใต้ที่ตอนนี้โด่งดังไกลไปทั่วโลกแบมแบมกันพิมุกภูวกุลจากวง GOT เซเว่น และลิซ่าและลิสามโนบาลจากวง BLACKPINK ทั้งสองวงนี้นะคะมีเพลงที่โด่งดังติดหูหลายเพลงมีฐานแฟนคลับอยู่ทั่วมุมโลกไม่ว่าพวกเขาจะขยับตัวทำอะไรนะคะก็เป็นกระแสไปหมดซะทุกเรื่องด้วยความที่ทั้งสองนะคะอายุเท่ากันในวัย ยี่สิบสี่ ปีเกิดคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเป็นเพื่อนกันค่ะที่รู้จักกันมานานมาตั้งแต่เด็กเรื่องนี้ค่ะหลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมแบมแบมนะคะถึงเรียกสาวลิซ่าว่าพี่ทั้งที่ทั้งสองนั้นอายุเท่ากันย้อนกลับไปค่ะครั้งหนึ่งที่หนุ่มแบมแบมมาทำงานที่ประเทศไทยและพี่ๆนักข่าวนะคะได้ถามถึงสาวลิซ่าว่าเป็นอย่างไรบ้างก็จะได้เห็นว่าหนุ่มแบมแบมนะคะได้เรียกลิซ่าว่าพี่ลิสคลิปนี้ค่ะแอดมีคำตอบมิตรภาพของพวกเขานะคะช่างน่ารักเป็นอย่างมากหนุ่มแบมแบมเพิ่งปรากฏตัวในรายการ Love Game ของ เอส บี เอส Power เอฟ เอ็ม ซึ่งพวกเขานะคะได้พูดถึงมิตรภาพที่น่ารักกับเขาและลิซ่า กูฟ เก้าเจ็ด ไลน์ Thailand แบมแบม GOT เซเว่น ลิซ่า BLACKPINK มินนี่จากวง จี ไอเดิล แบมแบมและลิซ่าค่ะรู้จักกันมาตั้งแต่อายุยังน้อยและได้เติบโตมีชื่อเสียงในวงการเคป๊อปด้วยเหตุนี้ค่ะพิธีกรได้ถามแบมแบมว่าแบมแบมและลิซ่าอายุเท่ากันทำไมแบมแบมถึงเรียกลิซ่าว่านูน่าหรือพี่สาวหนุ่มแบมแบมนะคะได้อธิบายว่าเขาทำเพราะเขารู้จักลิซ่ามานานแค่ไหนแล้วย้อนหลังไปหลายปีหนุ่มแบมแบมนะคะได้กล่าวว่าผมหมายถึงว่าผมรู้จักลิซ่ามาตั้งแต่เรายังเด็กแต่สำหรับลิซ่าตอนนั้นส่วนสูงของผมทำได้แค่ถึงเอวของลิซ่าเท่านั้นดังนั้นผมคิดโดยธรรมชาติว่าผมจึงเรียกเธอว่านูน่าหรือพี่สาวครับแม้ว่าหนุ่มแบมแบมค่ะจะอธิบายว่าทำไมเขาถึงเรียกลิซ่าว่านูน่าแต่ก็ไม่ใช่คำที่จะเรียกใช้ตลอดเวลาเขามักจะเรียกในบางสถานการณ์เท่านั้นแบมแบมได้กล่าวต่อว่าตอนนี้ผมชินกับมันไปแล้วแต่ผมมีเรียกเธอว่านูน่าหรือพี่สาวเมื่อพูดภาษาเกาหลีแต่ผมจะเรียกเธอว่านูน่าหรือพี่สาวเมื่อพูดเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ได้ยินสิ่งนี้แล้วนะคะมันยิ่งทำให้มิตรภาพของพวกเขาหวานและอบอุ่นขึ้นสำหรับอากาเซ่และบริงเรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักน่ารักนะคะสุดจะอบอุ่นเห็นแบบนี้แล้วนะคะแฟนๆก็รู้สึกประทับใจกับมิตรภาพของพวกเขาทั้งสองที่ช่อง Star NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ